ทำไมตอนที่เวลาคุยกับเพื่อนกับคุยกับสาวมันถึงต้องใช้คนละโทนเสียงกัน
อะไรวะกูก็คุยกับสาวแบบนี้
ไม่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 ใช่ทรงนี้มึงทำไงมึงต้องอย่างนี้ก่อน เดี๋ยวต้องเก็บทรงก่อนอย่างเงี้ยทำไมต้องทำอย่างนั้น
ก่อน
ทำไมถามหน่อย
ก็นั่นมันสาวอ่ะเพื่อน นี่คือมึงไง
กูเนี่ยก็น่ารักพอๆกับเขา มึงต้องคุยกับกูแบบน่ารักน่ารักด้วยเสียงที่น่ารักแบบนั้น
แป๊บกูปิดเอ็กโคก่อนกูรับไม่ได้ มึงบอกว่ามึงน่ารักเหรอ
น่ารัก กูไม่ต้องไปถึงเกาหลีกูน่ารักแล้ว
โอ้มึงเอาไปหนึ่งบทเพลงเลย รถตำรวจมารับมึงไล่กัด มาซอยนี้ซอยนี้พี่มารับมันเลย อืม
มึงไม่ใช่คนดี
กูเนี่ยคนดีกูรักเพื่อนที่สุดแล้ว
คือมึงหายไปเลยไงมึงหายไปเลย
ก็แย่แล้วเพื่อนกูไม่เคยหายไปไหน
พูด พูดไปดิบอกความจริงไปดิวันไหนพอมีเรื่องอะไรถึงจะแบบต้องมานั่งคุยกันวันไหนไม่มีเรื่องที่แบบมีความสุขอ่ะก็คือจะไม่ได้คุยกันใช่ไหม
ฟังกูนะไอ้กัดมึงฟังกูดีๆเลยนะ
เออ
มึงฟังกูนะเว้ย
เออเออ
ขอโทษ
กูจะบอกอะไรให้แน็กความลับของมึงอ่ะน่าจะเป็นกูคนเดียวที่รู้ในวงการอ่ะกูจะบอกให้
ขอโทษไอ้กัด มึงฟังกูดีๆเลยนะเว้ยจากปากกู
เออ
ขอโทษ มึงเนี่ย แม่งเอ้ยแอร์ก็เย็นเหงื่อแตกร้อนเฉยเลย ขอโทษเพื่อน มึงเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด สัญญา ต่อจากนี้
อ่า ใช่
ฉันจะไม่หายไปไหน เมื่อฉันติดหญิง
เออ
อืมกูตรงดีไหม
เวลาเพื่อนเตือนอะไรก็ฟังนิดนึงอย่างงี้เออ
ได้ครับ ขอบคุณครับคุณครู
ไม่เป็นไรจ้ะ
เฮ้ย ทำอะไรอยู่วะ
เพิ่งทำข้าวเพิ่งทำกับข้าวเสร็จโชว์ทำกับข้าวค่ะเมื่อกี้ไปผัดข้าวผัดมาให้คนดู
โอ้ยแดกไม่ได้
มึงแดกได้ไหม
ไม่ได้
แดกได้แดกไปเลย
มึงทำมาเนี่ยดีแต่หน้าตากับข้าวอ่ะแต่กินไม่ได้ ทาปากก่อนปากกูซิกกว่ามึง เพื่อนเพื่อนไม่ได้เจอกันนานเลยเพื่อนหายไปไหนมาเนี่ย ฮะ
มีคนถามว่าทำไมถึงไม่ไลฟ์
อะไร
มึงอะทำไมมึงไม่ไลฟ์เขาถามว่าวันนี้มึงติดงานเหรอคนอะแฟนคลับมึงเข้ามาอยู่ที่กูแล้วก็ถามว่าวันนี้มึงติดงานเหรอ
กูจะไปกี่ทุ่มวะเนี่ยเดี๋ยวสี่ห้าทุ่มกูจะไปร้องเพลงฟรี
รอรอเอ้ยร้องเพลงให้ฟังหน่อยดิเพลงใหม่เพลงใหม่เร็วร้องให้คนให้คนฟังหน่อยเร็ว
เฮ้ยแม่งร้องยากเก็บเสียงไว้ร้องตอนห้าทุ่มด้วยเดี๋ยวกูหมดแรงนะฮะร้องเพลงฟรี
ที่ไหนที่ไหนครับที่ไหนครับบอกให้แฟนคลับตามหน่อยครับ
ไม่บอกไม่บอก ไม่บอกเดี๋ยวแฟนคลับตามไป
อ้าว เฮ้ย
เขาเรียกว่าไป test ระบบเว้ย
คือต้องเซอร์ไพรส์เหรอ
มันไม่ใช่มันเป็น test ระบบ งานไม่ได้ตังค์อะมึงเข้าใจป่ะ เออ เข้าใจป่ะ
กูไปด้วยไหมให้กูไปร้องด้วยไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวงาน
ยืนเต้นให้เอาไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวงานงานล่ม เออ เฮ้ยไอ้มึงไอ้กดแข่งกันยังไงวะกูอยากชนะมึง
แข่งอะไร
นี่ สาวเนี่ยเนี่ยเริ่มแข่งขันมึงกดรับเลย
อ๋อ แข่งทำไมอ่ะ
อ๋อพลังแห่งชาลีชนะเลยไม่รู้กูก็เข้าไปดูเกาหลีเขาแข่งกันอย่างเงี้ยเขาแข่งกันอย่างเงี้ย
โอ้โหมันชนะอยู่แล้วอะดูดิ
แล้วเวลาเขาแข่งกันนะเว้ย
พี่แน็กพันหกแล้วคืออะไร
คือแค่นั่งเฉยๆกูเห็นเขานั่งเฉยๆมึงรู้ป่ะเขาได้ตังค์กันไปแบบ ตอนเนี้ยเขารวยกว่ากูทุกคนแล้วเนี่ย
ทำไมนั่งเฉยๆถึงได้ตังค์อะกูต้องขยันทำงานแล้วกูถึงจะได้ตังค์
ได้แล้วถ้าเจอคน เจอคนกดโหดๆอ่ะได้ตาละแบบห้าหกแสนอ่ะมึงรู้ป่ะตอนเนี้ยทุกคนรวยกว่ากูหมดแล้ว
แน็กสามพันกูแค่สี่ร้อย
คนตอนที่คนหลายคนที่กูแบบชวนไปดูไปช่วยตอนนี้รวยกว่ากูหมดทุกคนแล้วกัดพวกเราจนสุดแล้วเพื่อนเออ
เฮ้ยมึงถ้ากูไม่มีตังค์มึงต้องเลี้ยงกูด้วยนะบ้านข้างๆที่มึงจะสร้างอย่าลืมทำห้องให้กูนะ เผื่อบ้านกูผ่อนไม่หมด
มีสำหรับมึงมีทุกห้องมึงมาอยู่ตามสบายเพื่อน มึงเอาแมวไปเลี้ยงด้วยกูแพ้ขนแมวไม่ไหวแล้วกูจะออกคอนเสิร์ตทีกูต้องเก็บแมว เนี่ยเสื้อกูก็มีขนแมว
นี่เขาตั้ง แล้วแล้วสรุปคือสาวเกาหลีมาที่ไทยเมื่อไหร่คะคุณแน็ก
อ๋อ I think maybe um ในใน
อืม
ฉันพยายามพยายามจะ
วาเลนไทน์
หลายคนหลายคน
วาเลนไทน์เดย์
แย่ไทยเด้จูโมชิตาไอ้โฟกัสนามอ๋อ หยอกหยอกไอ้กัส
ออกออกออกทรงญี่ปุ่นมานะ
อ่าออกตัวญี่ปุ่นนะคือนี่เว้ยคนก็กังวลหลายคนก็กังวลแต่ว่าเขาไม่ค่อยเข้าใจว่าแบบคือเวลามาเนี่ยมันมีการเผื่อทำงานกูต้องขอวีซ่าต้องแบบเป็นบริษัทที่จริงจังที่แบบขอเผื่อแบบว่ากันเวลาแบบเดี๋ยวโดนแม่งโดนดราม่านึกออกป่ะ
อ่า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 
เออเราก็ต้องให้คนที่แบบไอ้นี่ไปไม่ใช่แบบอยู่ดีชวนมาเที่ยวแล้วดันแบบอยู่ดีพาเขาไลฟ์นู่นนี่เพราะเราไม่รู้ว่าเขามีสังกัด
เฮ้ย เขาบอกว่า
ไลฟ์หรือเปล่า
มีคนบอกว่าให้ชวนกามินมาทีค่ะ ไม่มีของเขาอะดิชวนมาไม่ได้
เห็นร่างนี้กูกูเนี่ยพยายามเก็บแต่ละร่างมึงรู้ไหมเนี่ยทรมานแค่ไหนเนี่ยอืมแต่กูหล่อได้ทุกร่างอยู่แล้ว
วันเดียวก็ลดแล้ว น้ำหนักอะ
เฮ้ยกูกูลดน้ำหนักโหดมากนะเว้ย ล่าสุดเนี่ยก่อนถ่าย เอ็ม วี กูถ่าย เอ็ม วี วันที่สิบหกใช่ป่ะ
เฮ้ย มึงกูอยากรู้ตอนเนี้ยกูอยากรู้ว่าไอ้ข้างบนมันคืออะไรวะเนี่ยทำไมมันถึงดีดมันเข้ามาอย่างเงี้ยบีบเข้ามา
มึงจะแพ้ไง เอฟ ซี กูอ่ะชาลีแฟมิลี่อ่ะถ้ากูบอกให้ชนะกูก็ชนะแต่ถ้าเป็นสาวอื่นนะกูจะบอกให้กูแพ้ยับถ้าเป็นสาวที่กูเข้าไปด้วยกูจะบอกให้กูแพ้แต่พอเป็นมึงอ่ะมึงต้องแพ้ไอ้โฟกัส
ทุกคนช่วยหน่อยไม่อยากแพ้แนงเลยอะ
ใช่ เอฟ ซี กูอ่ะ
ไม่อยากแพ้แน็กอะ
Family กูอ่ะ ถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นกามินอ่ะ กูแพ้ยับไปแล้วเว้ยเขาจะรู้กันแต่ถ้าเป็นมึงอ่ะมึงแพ้แพ้เรียบ มึงตาย อ่า
วันที่มึงเสีย
เอฟ ซี เอฟซีฟังผมหน่อย
มึงจำกูไว้นะไอ้แน็กวันที่มึงเสียใจนะไม่ต้องโทรมาหากูนะ
No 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 Focus I miss you อืม I miss you ก็ไอ้โฟกัสอืม
เออได้ศัพท์ภาษาอังกฤษบ้างไหมพอ
You best friend
พอเราแบบได้คุยแบบอุ๊ยมีได้สลังเฮมอันหนึ่ง
best friend
ฮะอยากรู้ว่าได้ศัพท์ภาษาอังกฤษบ้างไหมหรือเขาคุยเกาหลีได้อย่างเดียว
กูยิ่งคุยกูยิ่งไปเลย กูยิ่งไม่รู้เรื่องเลย
เกาหลีอะเกาหลีพอได้บ้างไหมศัพท์เกาหลีอย่างซารังเฮ
ไม่รู้เรื่องอยู่แล้วยิ่งไม่รู้เรื่องเลย ได้ สารังเฮโย
เออซารังเฮ
กูกินหนึ่งไอ้กัดอืม
อักตังเค
อืม 어떻게 안녕하세요 저는 아이โฟกัสอืม
ชออย่างนี่คือไปเรียนมาแล้ว
เฮ้ยไม่ต้องเรียน
ฝึกเขาเรียกฝึกเพื่อสาวหรือเปล่า
กูไม่ใช่คนแบบนั้นมึงก็รู้เว้ยชีวิตกูมึงเคยเห็นกูอ่านหนังสือเมื่อไหร่กัด
มึงฝึกเพื่อสาวเหรอ ฝึกเพื่อสาวเดี๋ยวมึงเอามาโชว์ดิมึงหยิบมาโชว์ดิ
ไม่โชว์เว้ยกูไม่ใช่คนแบบนั้นเว้ย
มันคือเล่มอะไรเล่มเกาหลีเหมือนกันเหรอ ใช่ที่พี่พี่ให้อ่ะ
มีศักดิ์ศรีพอ
มึงฝึก มึงฝึกภาษาเพื่อสาวเหรอ
เออกูยอมรับ
ดีนะดี
เงียบไปเลยงงเลย
ดีนะดีนะ ดีนะพยายามเข้านะ
เออ พยายามเข้าไว้เพื่อน
พยายามเข้านะ
พยายามเข้าไว้กูเนี่ยเออ
พยายามเข้านะ
อืม
ใช่มีคนกักเขาบอกว่ากามินเรียนภาษาไทยแล้วจริงปะ
ทำไมหน้ามึงสดใสจังเลยวะ จริง
อุ้ย
ไม่หรอกเขาก็เรียนทุกๆวัน
แสดงว่าเขาทำเพื่อ
ไม่เขาทำไม่ได้ทำเขาไม่ได้ทำเพื่อกูอย่างเดียวเขาก็ทำเพื่อทุกคนโฟกัสเข้าใจป่ะเพราะว่ามันเป็นไอการแข่งขันแบบเนี้ย
เพื่อนคุณแน็กเหรอคะ
ที่แบบว่า จะมีแบบ มีเศรษฐีเลยนะเว้ยเข้าไปให้ตังค์อ่ะ ผู้นำทัพอ่ะแบบกดทีสามแสนสองแสนอ่ะทำไมชีวิตเราไม่สบายแบบนั้นบ้างวะโฟกัสกูก็อยากรู้
ชีวิตเราเขาไลฟ์ตลอดเวลาเลยเหรอ
เออ ไลฟ์วันหนึ่งเป็นแต่ตอนหลังเขาเบาลงนะเพราะว่ากูว่าเขาคงได้แบบพักผ่อนขึ้นเยอะจากการที่แบบตอนแรกเขาต้องไลฟ์แบบทุกวันนะตอนนี้ก็ดีนะที่เขาแบบได้ไลฟ์น้อยลงก็ดีได้พักผ่อนส่วนพวกเราก็ตายห่าเหมือนเดิมแหละเพื่อน
แล้วเราอะ แน็กอะเห็นแน็กก็ไลฟ์วันละหลาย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 ๆชั่วโมงกันได้เงินเท่าเขาไหมอยากรู้
ตายไงเราก็ทำ ได้ไม่ถึงเปอร์เซ็นต์หนึ่งของเขา แต่ไม่เป็นไรกู
เราอยาก ไลฟ์แป๊บๆแล้วเรารวยเหมือนเขาบ้างจัง
ไม่ได้กัด
แน็ก มึงชนะกู
เป็นเรื่องปกติเพื่อน ถ้ากูแพ้มึงอะแปลกแต่ถ้าเป็นสาวอื่นที่น่ารักอะกูแพ้เพราะกูจะบอกให้ว่า เอฟ ซี ไม่ต้องกดให้ผมนะครับอืม แต่นี่ไม่ได้กูกับมึง กูต้องชนะอืม
มึงรอกูก่อนนะเดี๋ยวกูไปรวบรวมแฟนคลับกูก่อนนะ
เออไปรวมเลย รวมมาแล้วก็ตีกันโอเคป่ะ
เดี๋ยวกูไปรวบรวมแฟนคลับกูก่อนนะ
ใช่ การ์ดมึงจะปาดตอนท้ายใช่ไหมมึงจะปาดตอนท้ายใช่ไหม
กูจะบอก กูจะบอกให้นะว่าจริงๆแล้วแฟนคลับมึงอ่ะก็แทงสีข้างมึงได้นะใครที่เป็นแฟนคลับแน็กก็สามารถแทงสีข้างแน็กได้นะครับ
นี่ การ์ดหรือจริงอ่ะมึงให้แม่
อยากให้แน็ก
มึงให้แม่มึงอ่ะ
เอาหน้าจุ้มแป้ง มาโหวตฝั่งโฟกัส
เออ หายแล้วไอ้นี่แม่งก็ชอบคิดคอนเทนต์อีกไอ้การ์ดมึงให้แม่มึงแอบกดตังค์ให้ก็ได้มึงชนะกูเลยนะเว้ย กูเห็นเขาแข่งกดกันอ่ะ
ต้อง
แม่งกดตาละแสนลงแสนลำแสนอ่ะตอนนี้รวยไปแล้วรวยกว่ากูแล้วทุกคนตอนเนี้ย
อะไรอ่ะแล้วแล้วมันยังนับอีกเหรอแป๊บหนึ่ง
มึงรู้ป่ะ กูเนี่ยไม่ชินเกมอย่างนี้เลยแต่กูต้องเข้าไปเว้ย
เพราะ
เพราะสาวไง
ไอ้แน็กกูจะเอาใหม่กูจะให้มึงเอาหน้าจุ่มจุ๊บแป้ง
ยกกองท็อปมาเลย ให้มึงสอนภาษาญี่ปุ่นกูหน่อยดิเดี๋ยวกูจะไปจีบสาว
มันเกาหลี
กูจะไปจีบสาวเกาหลีด้วยภาษาญี่ปุ่นกูผิดอะไรสอนมา
อ่ะ
อ่ะ
แนะนำตัวนะฮาจิเมะมาชิเตะ
โอเค มึงมึงมึงพูดเร็วไป
ฮาจิเมะมาชิเตะ
อาชิเมะมาจิเตะ
วัตชิวะ ไม่เอาไม่เอา
วาตชิวะ
ไม่เอาวัตชิวะดีกว่าเอาเป็นโบคุวะ
บอกคือว่า
ชาลีเด
ชาลี ไม่เอากูเอากูเอาศัพท์ที่ได้ใช้เลยกัสผมรักคุณมาก
เดซึ ไอชิเตรุ
ไอสเตดู
ไอชิเตรุ
แล้วต้องพูดชื่อด้วยไหม ไอไอสเตเชดูกามินอาเนี่ย
ไอชิเตรุกามินอย่างเงี้ย
ไอสเตดูกามินอืม จดจดไว้ในสมอง
กูว่าเขากลัวมึงแล้วแหละเขาไม่น่ามาหรอก
บอกแน็กหน่อยว่ากามินบอกว่าจะ
อุ้ยกามินบอกจะคอหา
เอาหาอะไรกูอายเขาคุยกันเงี้ยกูอายเขา
เนี่ยพอเดี๋ยวเขาผู้หญิงเขามาปุ๊บมึงจะแบบ เก็บทรงไงมึงก็เก็บทรง
อ่าเก็บสวยเก็บทรงเก็บหมดอ่ะกูอ่ะ อ่านักสูสบายดีไหม
สบายดี
อืมนักสูบอกทำไมไอ้ไอ้นี่นี่มานั่งนอกบ้านกันเหรอ
นั่งนอกบ้านดิ
ยุงไม่กัดเหรอ
ไม่จ้ะ
นักสูสวัสดีครับ
แม่ด่ามันดิ
สวัสดีครับ
แม่ด่ามันดิหนูกด
อ่า
หนูกดกุหลาบให้มันเกือบหมดตัวมันไม่สนใจหนูเลย
ใช่หมดไปตั้งสี่ห้าร้อยดอกเป็นพันดอกเลย
ไม่ยอมสนใจหนูเลย
ไม่ต้อง กัดมึงกดมา
ผู้หญิงกดให้แค่ดอกเดียวก็สนใจแล้ว
อืม
กูกดให้สี่ห้าร้อยดอก
มึงมึงกดมาให้ สี่ห้าร้อยดอกที่มึงกดมาให้กูอ่ะกูเอาไปให้กามินหมดแล้วมึงไม่ต้องคิดเยอะไอ้กัด
นั่นไง
เออ
ได้แน็ก ต่อไปนี้กูจะขายความลับมึงให้หมด
อ่ะ
ให้หมดแบบไม่เหลือเลย
อ่า คืนให้ เดี๋ยวกูไปตู้ เอ ที เอ็ม แป๊บหนึ่งเดี๋ยวกูคืนให้เพื่อน อ่า แน่มึงกินชานมไข่มุกอีกแล้ว
มึงกินไม่ได้สิท่า
เออเด้ นี่กูกำลังเข้าสู่ช่วงลามะอีกแล้วกูเอ้ยมึงรู้ป่ะก่อนกูถามอ้อยไอ้กัดมึงอย่าเอากุ้งขึ้นมา กูก็หิวข้าวอืม แม่งต้องแดกน้ำเลยอืม อืมไอ้กัดแครอทนี่ไม่ได้ช่วยให้กูหิวขึ้นเลย <laughs> แต่กุ้งเนี่ยกูอยากกินกุ้งเนี่ย
อืม
คือ คือกูเนี่ยโอ้ย บาปกรรมนะครับคุณแม่ <laughs> กูอะวันก่อนถ่าย เอ็ม วี อะกูอดข้าวเจ็ดวันเว้ย
แล้ว
ก็อยู่ดีกูน้ำหนักขึ้นแล้วกูก็ถ่าย เอ็ม วี แบบ ต้องแม่งเชื่อป่ะกระดูกแตกหมดเลยตรงนี้ดีขึ้นแล้ว
แล้วมันเป็นเอ้ยช้ำจริงด้วยมันมันแตกจากอะไร
ไม่ได้ช้ำนี่ดีขึ้นแล้วตอนแรกแตกปากกำขยับไม่ได้หัวแตกด้วยข้างใน
อ้าวแล้วมันไปแตกได้ไง
คอมือไปหมด โซ่กูแบบอยากดูแข็งแกร่งไงกูก็แบบออกกำลังกายหนักมากก่อนอาทิตย์หนึ่งแล้วกูก็ใช้โซ่จริงอันใหญ่อะพันทั้งตัว ย่าฟาดใน เอ็ม วี แม่งฟาดปอกคางกำตรงกระดูกตรงนี้แตกหัวแตกกูโคตร happy เลยแม่งเลือดเต็มตัวเลย อืม แล้วเสือกเป็นฉากแรกเลยนะเว้ย ฉากแรกที่แบบหัวแตกตรงเนี้ยล้าวกับตรงเนี้ยแตกแต่กูกูก็กูก็ถ่ายต่อถึงเช้าเลย
แล้วทำไง ถ่ายต่อ
เออไอเลือดที่เห็นเต็มตัวน่ะของแท้หมดเลยกูอ่ะ
จริงปะเนี่ย
จริงเนี่ยก็ใน เอ็ม วี นั่นเลือดกูทั้งตัวเลยอ่ะ
เอ้ยจริงเหรอ
เออแต่แต่ฉากหนึ่งนี่กูชอบมากเลยนะเว้ยกูลงไปในบ่อปลากูอะแล้วกูก็แบบปลามันไม่ได้เชื่องใช่ป่ะ
เออแล้วมันว่ายผ่านหน้าใช่ไหม
แต่กูอะ เออกูภาวนาบอกว่าถ้าถึงท่อนที่แบบกูแกล้งตายในน้ำอ่ะช่วยมาปลุกกูด้วยโอ้ยแม่งมาจุ๊บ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 ปากกันเต็มเลย เออ
อ้าวนั่นคือไม่ใช่ซีจีใช่ไหมมันว่ายผ่านหน้าจริงๆใช่ไหม
โคตรจ้าบ ของแท้เลยเพื่อนปลาตะเพียนในบ่อนั่นแหละ เลิศมาก
ปลาเหมือนสั่งได้
ปลาเหมือนสั่งได้กูเอาแม่งทอดกรอบหมดแล้วตอนเนี้ย หยอกกูหยอกกูรักปลามากบอกกูนี่ห้ามติดห้ามตกปลาเลย
ก็ไม่ใช่ก็ตอนที่ครั้งที่แล้วนี่ไงครั้งที่แล้วไปเห็นปลามียังอยู่เยอะเลยพอไปอีกรอบนึงปลาหายไปครึ่งบ่อแล้วแน็กมันจับกินหมดแล้ว
ไม่กูสูบน้ำย้ายปลา
อ๋ออ๋อบอกเป็นเต็มใช่ไหม
แล้วตอนเนี้ย กูก็เอากลับมาหมดแล้ว
เออ เพื่อไว้ดิอืม บ่อแน็กน่าจะเต็มแล้วตอนนี้
อยู่กับใครบ้างเนี่ย
เป็นสัตว์ น้อง กับน้องกับ
อืม มึงพูดไม่รู้เรื่อง
กามิน คุณจะต้องไปแล้วแหละ
ไปหากบก่อน
อืม เนี่ย เนี่ยสาวอ่ะ เนี่ย
สงสัยคนเปย์มั้งกัสที่มันชนะใช่ไหม
ใช่คนเปย์ให้แน็กใช่ไหม อุ้ยเขาก็พยายามคนฝั่งเราก็พยายามเปย์ให้เราอยู่นะ
ใช่สิ
อ๋อแต่
ใช่สิ ช่วงนี้ทำอะไรบ้างเล่าให้กูฟังหน่อย
ว่าแน็กแน็กกับกากามินนะคะ
ช่วงนี้ทำอะไรบ้างเล่าให้ฉันฟังหน่อย
วันวันไม่ทำอะไรเลยอยู่เฉยๆแล้วก็ตังค์ยังไม่ค่อยหมดก็เลยยังไม่เริ่มทำงานเดี๋ยวใกล้หมดละ
มึงนี่เหมือน เหมือนกันเพื่อน
<laughs> ใกล้หมดละ
เราจะไม่มีวันรวย เราจะรวยความคิดใหม่ปีนี้ปีนี้เราทั้งคู่จะรวย โอเคป่ะเพื่อน
ทั้งคู่จะรวย
ใช่แต่กูจะรวยกว่ามึงเยอะแล้วมึงก็ต้องรวยไปกับกูด้วย โอเคป่ะ
โอเค เมื่อไหร่
อ่า
รวยกี่โมง
ฮะ
<laughs> รวยจะรวยกี่โมงบอกเลย
ในปีนี้แหละเราต้องรวยไปด้วยกันโอเคป่ะ
รวยนะ
อืม
มีคนบอกให้โฟกัสเป็นล่ามได้ไหมอังกฤษบอกเลยค่ะอังกฤษโง่พอๆกันเลย เราสองคนนั้นซื้อภาษาอังกฤษปุ๊บ
ได้ป่ะนี่
เลเวลเดียวกันเลย
กัสมันต้องพูด
แต่ถ้าญี่ปุ่น
อันเน็ต
ก็พอได้อยู่
ให้ให้เรียกมาเลย เห็นเขาบอกกามิน
ถ้าญี่ปุ่นพอได้อยู่นิดหน่อยแต่ถ้าอังกฤษปุ๊บก็คือ เสมอกับแน็กเลย <laughs> เราเสมอกันเป็นเพื่อนกันได้ค่ะ ก็เสมอกันอย่าให้เป็นล่ามเลยเดี๋ยวจะยิ่งหนักกว่าเดิม นะคะ
ยังเป็นคนดียังเป็นคนดีอยู่โฟกัสนะครับผมเพื่อนๆจำไว้นะฮะ
อืม เป็นคนดีค่ะเป็นเพื่อนยังเป็นเพื่อนที่ดีเหมือนเดิมนะคะเขาบอกอะไร
ใช่ครับตลอดยี่สิบปีที่เราอยู่ด้วยกันมา
ให้ โอเค
แม่งเอ้ยเอาอืม มึงทำงานอีกทีวันไหน
เขาบอกว่ากามินเขาบอกกามินพูดภาษาญี่ปุ่นได้เว้ย
ใช่ก็วันแรกที่กูเข้าไปดู เขาเนี่ย คนดูอยู่สิบคนสิบห้าคนแล้วกูก็เห็นเขาอาริกาโตโกไซมาอาริกาโตโกไซมากูนึกว่าเขาเป็นญี่ปุ่นกูเลยก๊อปภาษาญี่ปุ่นใส่เข้าไปเขาก็บอกว่า no I'm Korea กูก็อ้าว แปลว่าเขาพูดได้หลายภาษาใส่ไปก็ thank you thank you
แล้วเราพูดได้กี่ภาษา
เออ กูภาษาไทยยังไม่รู้เรื่องเลย
เนี่ยเราจะพูดเราจะคุยแบบอ่ะภาษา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 อย่างเงี้ย
ก็จะด่าให้ดิกัสกูลองแล้วอ่ะสวัสดีเฮ้เนี่ย เอฟ ซี แม่งด่ากันเต็มเลยด่ากูอ่ะคือแบบตอนหลังเนี่ยคือคือกูอ่ะพยายามจะไม่เข้าไปกวนเขาในไลฟ์เพราะว่า คนแม่งด่ากูเต็มเลยนึกออกป่ะ
เออ
ทั้งที่กูพาคน
แน็กแน็กมันมีแต่คนเขาเขียนว่ากามินคอแน็กอยู่ทางนั้นเลยอะคนที่คอมเมนต์มา
อะไรคนมันใช่อ่ะรอวันหนึ่งมันก็ใช่เว้ยเพื่อนอืม
หยิ่งด้วยเหรอ ออกทรงหยิ่งเลยนะเนี่ยนี่คือทรงหล่อแล้วหยิ่งเลย
อ่า รอวันนึงใช่ใช่
เขาบอกอะไรพีเคสอง
เวลากูเข้าไปอะคนไล่กูเข้าใจป่ะเวลากูเข้าไปปุ๊บอะคือหนุ่มๆที่เข้าไปใหม่อะติดตามเขาเยอะมากตอนนี้กูก็เข้าใจว่าเขาอะไม่ได้อยากดูหน้ากูแล้วกูไปอยู่นานบางทีกูก็เกรงใจว่าเขาต้องแข่งเกมนึกออกป่ะแล้วเขาก็เกรงใจที่ไม่กล้าบอกกูว่า
คืออะไรวะ
กูอฉันจะแข่งเกมอะ
อ๋อคือฉันจะแข่งเกม
เออ
อะไรวะมีคนบอกให้ไปสองสองกันด้วยนะเว้ยสองสองไปคู่คืออะไรวะ
อย่าไปเลยกูกูเจอทัวร์เกาหลีมาแล้วกูไปทัวร์ Korea มาแล้ววันนั้นกูแต่งตัวเป็นสโนไวท์ด้วย
เกาหลีเหรอ
เขาพากูไปเจอโอ้โหกูแบบ อาย แต่กูไม่เครียดนะเว้ย
อ้าว
แล้วห้องกูแม่งดันมีฝักบัวเขาพาไปเปิดปุ๊บเจอผู้ชายอาบน้ำอยู่ไอ้เหี้ยกูก็อาบน้ำตามมาเลยตรงนี้สแป๊บเขาทาครีมกูก็ทาแป้งแต่ของกูแม่งเสร็จเป็นแป้งเย็นแสบชิบหาย พอเสร็จปุ๊บไปเจออะไรวะเขาไดผมกูก็เอาไดอะเป่าหัวให้เขาแล้วบอก come on come on เขาก็เข้ามา กูเจอคน Korea พูดแตงโมแตงโมกูรักเขามากเลยเขาพูดแต่แตงโมแตงโมแตงโม อ่าเดี๋ยวกูจะสอนส้มโอเขาเพิ่มหน่อยอืม
ส้มโอ
เออเพราะตอน
มะละกอส้มโอมะม่วง
อ่า
อะไรวะทุกคนเขาบอกว่ากามินงอนงอนแน็กชาลีแล้วนะคะตอนนี้
อะไร
ได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเรารอสัมภาษณ์เขานะคะ
ยัง ยิ่งกว่าเดิมพอกูเข้าไป
เขาไลฟ์กับใครอยู่อ่ะ
ทุกคนที่เขา
เขาไลฟ์กับใครอยู่คะ
เขามันมันเป็นงานของเขาเว้ยโฟกัส เป็นงานที่แบบ
ไม่เข้าใจอ่ะ
ฮะก็คือเป็นงานที่ตอนนี้เขา
แล้วแล้วเรามาเที่ยวกันคืออะไรอ่ะ
ก็คือว่าเป็นงานที่แบบเราทำกันไม่ได้แล้วกูกูแบบเหมือนกูเข้าไปดูแรกๆกูก็งงกูว่านอนกูนอนไม่หลับกูก็ดูเขาไลฟ์เว้ยแล้วแบบมีคนดูแค่สิบห้าคนแล้วก็ส่งส่งตังส่งไอ้ติ๊กเกอร์อะไรเงี้ย แล้วกูก็เลยยกทัพกูเข้าไปแล้วหลังจากนั้นอ่ะตุ้ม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 คือตอนแรกเนี่ย เขาก็ยังคงกะ มาเมืองไทยทำงานแต่ตอนเนี้ยคือว่ากูว่าแบบกูเกรงใจเขามากอยากให้เขาไลฟ์สบายๆที่บ้านเขาเพราะว่าเขาไลฟ์ห้านาทีเนี่ยห้านาทีต่อห้านาทีบางครั้งเนี่ยเขาได้ถึงห้าหกแสนนึกออกปะ มึงเข้าใจปะ
โอ้โห
แล้วเขาไลฟ์ตลอดไม่หยุดกูเลยรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสเดียวที่เขาต้องรีบไขว่คว้ามันไว้นึกออกปะ
ไฟฟ้ามันจริง
เออต้องแบบต้องรีบคว้ามันไว้เพราะมันอาจอาจจะนานหรือไม่นานอะไรเงี้ยเราไม่รู้
ๆเขาต้องสร้างเนื้อสร้างตัวได้เลยนะ
สร้างได้เลยก็ตอนนี้เขาจะเรียนโทกูว่ากูว่าจะบอกเขาอยู่ว่าแบบไม่ต้องพูดเรื่องเรียนโทแล้วเพราะตอนนี้เขาน่าจะจ่ายแบบนู่นได้แล้ว
ใจไว ไปเรียนต่างประเทศได้เลยอ่ะ
ได้ไว้ คือแบบเก็บตังค์เก็บอะไรส่วนตัวเป็นเงินเก็บอะไรเงี้ยน่าจะดีกว่า อืม
อะไรวะ มีแต่คนทุกคนว่าบอกว่าเขาเศร้ามากเขารอแน็กอยู่
ใครรู้
แล้วประเด็นคือแน็กอยู่กับกู
เออ ไม่ทราบเขาเศร้าเลย
เขาจะงงไหมเนี่ยว่ากูคือใคร
เขามี
เขาจะงงไหมบอกว่ากูคือคนสวย
บอกว่าเป็น The the best friend.
บอกกูคือคนสวย
Yes, you um my friend um beautiful อ่ะ อ่ะ my friend so beautiful อ่ะอ่ะอืม อืม
ถ้ามึงทำอย่างนั้นนี่สาวหนีนะแอะแอะแอะเงี้ยมึง
ไม่กูบอกไงว่ามึง beautiful อ่ะอ่ะอ่ะอืม
แอะนี่คือเขาหนีเลย แอะแอะ
อืม
ส่วนแน็กก็แฮปแฟน
อ่า
แฮป
ทำไมคุยกับมึงแล้วมันเหนื่อยจังไอ้กัส
เนี่ย กูก็เหนื่อยกับมึงเหมือนกันค่ะ
ทำไมกูต้องใช้เสียงสองเสียงสามด้วยเนี่ยทำไมกูแบบฮายโฟกัสอืม
ทุกคนคะต้องเข้าใจก่อนว่าแน็กมันเกรงใจเออกามินเขาเนาะเขาอาจกำลังหาตังค์อยู่ซึ่งเราแม่งไร้สาระกันสองคน <laughs> ถ้าเราไร้สาระกันอย่างเงี้ยเราไปแทรกแซงเขาอย่างเงี้ยมันทำให้เขาเสียเวลาหาเงินกันนะทุกคนนะต้องเข้าใจเวลาของเราอาจจะไม่ค่อยมีค่าเท่าไหร่
เออ
<laughs> สองคน
เออ
อาจจะไม่ค่อยมีค่าเท่าไหร่แต่สำหรับเขามันอาจจะมีค่าไง เราก็เลยไม่อยากจะไปแบบ
มีค่าก็มึง
ไปยุ่ง
ชีวิตเรามันไม่มีทางเป็นไปได้หน้าตาเราแบบมันไม่ได้แบบจะเรียกให้คนมากดตังค์ให้แบบว่าครั้งละแบบห้าแสนสามแสนมึงเข้าใจปะ
ตั้งแต่ตั้งแต่
ห้าบาทนี่ก็บุญแล้วเนี่ย
ใครดูกดกูสองแสนสามแสน
เขากดให้เป็นคลิกหนึ่งเนี่ยที่เขาแข่งกันอยู่เนี่ยเวลาแข่งอ่ะกูเลยแบบว่า บางทีเข้าไปกวนเขาสิบนาทียี่สิบนาทีพอเนี่ยเดี๋ยวกูค่อยเข้าไปกวนเขาตอนสิบเปอร์เซ็นต์ตอนเนี้ยกูเหลือสิบแปดเปอร์เซ็นต์
เพื่อจะให้แข่ง พี เค
อุ๊ยเขาบอกเขารอให้แน็กไปเพื่อจะแข่ง พี เค กันค่ะแล้ว พี เค คืออะไรวะ
พี เค คือ P พิง K คือเคโล
ก็คือเป็น
กบสีชมพู
เฮโรสีชมพู
อืม
<laughs> เขาอยากให้เราไปไปกบสีชมพูกับเขาเหรอ กบสีชมพู
เออ
น้องเขาน่ารักเนาะเขาเป็นพี่หรือเป็นน้องเขาอายุเท่าไหร่
กบดานอ่ะ อายุเยอะกว่ามึงอ่ะ
<laughs> จริงเหรอ
แต่หน้าเขาเด็กเออคือหน้ามึงแก่เข้าใจป่ะ
อ้าวมึงก็แก่เหมือนกันไอ้แน็กมึงอะแก่แล้ว
เออ กูเนี่ย
มึงอายุเท่าไหร่
ดูหน้าแก่กว่าเขาเยอะ
มึงอายุเท่าไหร่
สามสิบเอ็ด
เนี่ยแก่แล้วกูยังเด็กอยู่
อืม ใครบอกสามสิบเอ็ดเด็กโชแก่แล้วกูยอมรับมึงก็แก่อะไรกัน
เอ็ดค่ะกูยังไม่สามสิบเอ็ดค่ะ
เดือนหน้า เดือนหน้าวันที่กามินอ่ะเขาจะมาสวีทกับกูสองคนอ่ะมึงก็อายุสามสิบเอ็ดเพื่อน มึงไปสวีทที่ไหนมึงบอกด้วย
เขาจะมาสวีทกับมึงเหรอ
เออเผื่อเขา
เดี๋ยวเขาเจอมึงนะเดี๋ยวมึงมึงโป๊ะแตกนะเขาก็กลัวมึงบินกลับแล้ว
เข้าไทย อาสะ เออเขาจะมา
มึงอย่าเผลอมึงอย่าเผลอหลุดบ้านนะเดี๋ยวเขากลัวหนีกลับนะมึง
กูจะนิ่งมากกูจะใส่สูทขาวไปรับเขาที่ airport ฮึม
เขาจะกลัวเพราะใส่คุณสุดสูทขาวเนี่ยแหละ
กูไม่ใส่เสื้ออะไรไปเลยกูจะใส่กระคอกระเช้าไปรับเขาแล้วพอกูรับพอเขาออกจาก กูต้องเขินแน่ๆเลยว่ะเพื่อน แต่กูมีสิทธิ์เท่าเทียมกับเอฟซีทุกคน
ไหน เก๊กหน้าขอเก๊กหน้าหล่อหน่อย เก๊กหน้าหล่อ เวลาเขาเดินผ่านมาปั๊บ จะหน้านี้ใช่ไหมจะไม่เผลอหลุดยิ้มใช่ไหมอย่าหลุดยิ้มต้องเป็นแบบเป็นหนุ่มเย็นชาหน่อยให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้มันดูแบบน่าสนใจว่ะเหมือนแบบพระเอกเกาหลีพระเอกเกาหลีเย็นชา เออยิ้มแอบยิ้มมุมปากนิดหน่อยเป็นมุมปากนิดหน่อยอ่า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 เอออย่าหลบสายตาเขานิดนึงหลบสายตาเขาบ้างบางครั้งโอเค แล้วหันหน้ามาจ้องจ้องกับเขาจ้องตรงๆจ้องหน้าตรงๆแบบจริงจังจริงจังมองเข้าไปในตาเขาลึกๆขมวดคิ้วนิดนึง ขมวดคิ้ว เลิกคิ้วขึ้นอีกหน่อย ทำจมูก <laughs> ทำจมูกบานบานบานหน่อยจมูกบานบานหน่อย อ่ะแล้วเอาหน้ายื่นเข้าไปใกล้ๆเขา สวัสดีครับ
อืมนี่น่าคุยใช่ไหมเนี่ยกามิน this is who I am. If you cannot accept me for who I am, I'm okay กามิน
เขาดรา
ทำไมอ่ะเขาดราม่าอะไรกัน
เขาบอกให้ให้ไปแข่งคู่
เขาดราม่าคอมเมนต์บอกว่าพี่แน็กไม่ยอมมาพี่แน็กรออะไรครับแล้วพี่กามินก็เศร้าอะไรก็ไม่รู้ว่างง
ไหนวะ แน็กไม่ยอมมาเองค่ะ แล้วกามินก็เศร้า เอ้าดราม่าเฉยเขาดราม่ากันเก่งจังอะ
ไม่ไม่เขาบอกว่าพี่แน็กเขาไม่ยอมไปแล้วบอกอะไร